เรียงลำดับเพื่อนๆในวงที่น่ารักที่สุดมาสามคนค่ะเจเลอร์
เป็นต่อออฟโรด Diamond
เอา
เออ
เอา ได้เลย
ให้บอกสามวิธีทวงเงินเพื่อนแบบน่ารักน่ารักค่ะเป็นต่อ
อ่าเอามา
อย่าลืมนะ ลืมเปล่า ลืมอะไรเปล่า ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะไม่หมดจะทำยังไงคะ Diamond
เอ่อทิ้งครับกลืนแล้วก็เออโยนไป
ทำอย่างไรให้เพื่อนรู้ว่าเราหิวข้าวคะออฟโรด
โอ้ยหิว โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเอ้ย
เอาไปก็
อะไรวะ
โอ้ยเหนื่อย
พูดแต่พูดแต่ โอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
น่าจะแบบต้องแบบต้องแบบ
โอ๊ยเหนื่อยจังเลย
บ่นตะโกนอะไรอย่างงี้เปล่าบ่นตะโกนเอออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจอสุนัขวิ่งไล่ในซอยทางตันจะทำยังไงคะต้าอู
เตะกินกัดเห่า จะตอบว่าจะตอบว่ากัดคืนไม่แต่ว่าแต่ว่าเราเป็นคนเราเป็นคนสู้หมาครับ
อยากเจอเพื่อนคนไหนเป็นสามคนแรกเมื่อหลงป่าคะเป็นต่อ
เออพี่ต้าอู๋พี่เจล กันดั้ม
เออ
ส่งส่ง
ไม่ไม่เจอไม่อยากเจอ เพราะว่าพี่ต้าอู๋เป็นคนที่พึ่งพาได้ เรารู้สึกว่าเอออย่างที่ทุกคนเห็นว่ามีความเป็นผู้นำแล้วเรารู้สึกว่าอยู่กับพี่อู๋แล้วรู้สึกปลอดภัย
แล้วทำไมเราไม่อยากเจอออฟโรดก่อนล่ะ
พูดได้เหรอ ไม่เราก็แบบว่าไม่อยากให้เขาไปหลงป่ากับเรา
เออ
เออ
เป็นห่วงแหละ
เป็นห่วง
เป็นห่วง
น่ารัก
แต่ไม่เป็นห่วงพี่ต้าอู๋
ไม่
ก็อู่พาไปไงครับ
เก่งอยู่แล้วไง
อู่สู้พาน้องไปเอง
ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วลืมทิชชู่ทิชชู่หมดจะทำยังไงคะออฟโรด
โอ้ยก็ก็ก็ล้างเลยครับ <laughs> ไม่รู้คิดไม่ออกอ่ะทำไงอ่ะคิดไม่ออก
ยังไงเมื่อมีคนมาทักเราผิดค่ะเจเลอร์
หันเดินหนีหันกลับไปมองแล้วก็บอกว่า ครับ
ไปต่างประเทศแล้วลืมพาสปอร์ตไว้ที่บ้านจะทำยังไงคะ Diamond
วิ่งไปเอาครับ โทรบอกแม่แล้วก็โทรบอกพ่อ
เอ้ยตอบแบบมีสติมาก
เรียนรู้เรียนรู้
ไม่มีสติสุด
ต่อไปสุดท้ายนะ ถ้าปากกาของเราหายแล้วไปเจอว่าอยู่กับเพื่อนจะทำยังไง
ด่าต่อยเอาเงินมาด้วย
ทำไมเราเป็นคนรุนแรงขนาดเนี้ย
ก็เป็น feel แบบว่าเขาเอาปากกาเราไปอ่ะจะยืมก็เอายืมไปซิแต่ว่าไม่ใช่เอาไปเข้าใจปะ
แล้วทำไมเราต้องกินหมา
มันไม่มีอะไรกินช่วงนี้หมูแพงกินไม่เถอะ